ตอนที่ 31 สามีภรรยานอนห้องเดียวกันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งสองเดินไปยังตรอกของถนนมณฑลเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง และเข้าพักที่โรงแรมขนาดกลางไม่ใหญ่มาก แต่ถือว่าสะอาดมากทีเดียว หลี่เล่อเยียนนั่งรอสามีที่เก้าอี้สำหรับลูกค้า ยางมิงเฉิงเข้าไปจัดการเรื่องห้องพัก เมื่อได้ห้องพักแล้ว เขาก็รับกุญแจจากพนักงานดูแล พร้อมทั้งมีคนพาไปยังห้องพักอีกด้วยยางมิงเฉิงเลือกพักที่ชั้นสองของโรงแรม เพื่อที่เล่อเยียนจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเหนื่อยมากจนเกินไป อีกอย่างพักแค่คืนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องออกเดินทางให้ทันรถไฟเที่ยวแรก เพื่อที่จะได้ไปยังอีกมณฑลได้ทัน และไม่ค่ำมืดจนเกินไป ทำไมไม่พักชั้นสูงกว่านี้หน่อยล่ะคะ ชั้นนี้มองไม่เห็นบรรยากาศของเมืองเลย เมื่อไปถึงห้องพักยังไม่ทันที่จะได้เปิดเข้าไปในห้อง เธอก็บ่นเขาซะแล้วชั้นนี้พอแล้วครับ นั่งรถไฟมาทั้งวัน คุณไม่ควรเดินเยอะจนเกินไป เขายังจำข้อห้ามที่หมอบอกได้ดี เพราะตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่ ไม่ควรมีอะไรมากระทบกระเทือนมากจนเกินไป ฉันนอนมาทั้งวันแล้วล่ะค่ะ อยากเดินบ้าง เดี๋ยวจะเป็นง่อยไปซะก่อน เธออดที่จะแซะเขาไม่ได้ ทำราวกับว่าเธออ่อนแอขนาดนั้น คุณอยากแช่เท้าไหมครับ ยางมิงเฉิงเปลี่ยนเรื่องคุย ไม่ดีกว่าค่ะ มันไม่มีน้ำอุ่น ฉันไม่ชอบแช่เท้าน้ำเย็น เธอชอบแช่เท้าในน้ำอุ่นมากกว่า เพราะมันสบายกว่าเยอะ ผมจะจำไว้ครับ ยางมิงเฉิงพยักหน้ารับรู้ เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยจริงๆนั่นแหละ นอกจากที่เธอค่อนข้างเรื่องมาก ไม่สิ เอาใจยาก อะไรที่เธอไม่ชอบ เขาก็จะจำไว้แล้วกัน แล้วคุณชอบทานอะไรครับ ผมจะได้ลงไปซื้อมาให้ เธอยังไม่ได้ทานมื้อเย็นเลย แล้วนี่ก็ใกล้จะถึงเวลามื้อเย็นพอดี ไปด้วยได้ไหมคะ ฉันอยากไปเดินดูเมืองนี้สักหน่อย ถึงแม้ว่าเธอจะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่ก็เพียงแค่รู้สึกปวดคอที่เอ็นซบเข่าเท่านั้น ไหนๆก็หลุดมาในยุคสมัยนี้แล้ว ขอดูความเป็นมาของคนสมัยนี้หน่อยเถอะ เผื่อว่าจะเจออะไรดีๆเข้า แน่ใจนะครับว่าไหว จะงอแงกลับกลางทางไม่ได้นะ ยางมิงเฉิง รู้สึกว่าจะตามใจเธอมากเกินไปหรือเปล่า เป็นผู้หญิงไม่ควรเดินมืดค่ำขนาดนี้นะ แต่ช่างเถอะ ยังไงก็มีเขาอยู่ ไหวค่ะ ไปกันเถอะค่ะ ฉันเริ่มหิวแล้ว ตอนแรก เธอกะว่าจะอาบน้ำล้างตัวสักหน่อย แต่ถ้าจะลงไปเดินหาอะไรกิน แล้วก็ค่อยกลับมาอาบทีเดียวเลยก็แล้วกัน นี่ให้คุณเก็บไว้ เขาลืมไปว่า เธอให้เงินกับพี่ชายไปแล้ว ก็น่าจะไม่มีเงินเหลือติดตัว เดิมทีตั้งใจว่าถึงปักกิ่ง ค่อยให้เธอเป็นคนเก็บเงิน เพราะเธอเดินทางไกล ให้เธอพกเงินเยอะๆ คงจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ขอบคุณค่ะ เลอเยียนไม่ปฏิเสธ ในเมื่อลงเรือลำเดียวกันแล้ว จะเล่นตัวไปทำไม มีคนมาประเคนเงินให้ถึงมือ ใครบ้างล่ะจะไม่ชอบ ว่าแต่เท่าไหร่กันนะ ถ้าหากว่านับตอนนี้จะน่าเกลียดเกินไปหรือไม่นะ เอาไว้ถึงปักกิ่ง ผมจะให้คุณเป็นคนจัดการทุกอย่าง ตอนนี้ผมไม่ได้พกเงินมามากเท่าไหร่ เขาสังเกตเห็นว่าเธอขมวดคิ้วสงสัย คิดว่าน่าจะไม่พอใจในเงินที่มีเพียง60หยวนเท่านั้น เอาตามที่คุณว่าก็แล้วกันค่ะ จะไปกันได้หรือยังคะ เลอเยียน ยักไหล่ไม่คิดมาก ค่อยกลับไปสะสางที่นู่นทีเดียวเลยก็แล้วกัน เมื่อลงมาถึงชั้นล่างของโรงแรม พนักงานแนะนำร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของมณฑลนี้ให้ทั้งสองได้ลองไปชิม แต่เดินมาได้สักพัก เธอสังเกตเห็นยายแก่คนหนึ่งทำลับๆล่อๆ คล้ายจะทักแต่ก็ไม่ทัก พอยายคนนั้นเห็นหยางหมิงเฉิง ก็รีบหันหลังเดินหลบมุมจากไปทันที เลอเยียนชะงัก หยุดดูท่าทีของยาย มีอะไรหรือเปล่าครับ หยางหมิงเฉิงที่ไม่ได้ยินเสียงเท้าของภรรยา เขาก็หยุดเดิน พร้อมกับหันหน้าไปถาม เปล่าค่ะ เดินต่อเถอะ อะไรของเขานะ เมื่อกี้เห็นชัดๆเลยว่ายายคนนั้นกำลังจะเดินมาทางเธอนี่นา เป็นเพราะหน้าตาของหยางหมิงเฉิงคนนี้นี่แหละ ที่แผ่รังสีความเป็นทหารออกมา จนเด่นชัดขนาดนี้ เดินหลังตรงหน้านิ่ง อกผายไหล่ผึ่งซะขนาดนั้น คนธรรมดาที่ไหนเขาจะเดินกัน เมื่อถึงร้านอาหาร เจ้าของร้านรับรู้ได้ถึงความไม่ธรรมดาของสามีภรรยา เพราะดูจากกิริยาท่าทางการเดิน ที่ไม่ได้สนใจมองรอบตัวเท่าไหร่ แต่เดินตรงมายังโต๊ะที่พนักงานจัดหาไว้ให้ สายตาไม่ลอกแลก ดูมีภูมิฐาน เขาจึงเข้าไปต้อนรับด้วยตัวเอง สวัสดีครับคุณผู้ชาย คุณนาย ไม่ทราบว่าเคยมาทานที่ร้านเราหรือเปล่าครับ ผมขออนุญาตแนะนำเมนูขึ้นชื่อของทางร้านให้นะครับ หยางมิงเฉิงพยักหน้าให้ เพราะเขาคิดไม่ออกเหมือนกันว่าควรจะสั่งอะไรดี เขาเป็นคนไม่เรื่องมาก มีอะไรกินก็กิน ลำบากจนชินแล้ว ติดตรงที่แม่ของลูกนี่แหละ หล่อนจะกินอะไรได้บ้างหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นรบกวนเถ้าแก่จัดอาหารมาให้สัก 2-3 อย่างเถอะค่ะ ฉันกับ สามีเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ หลี่เล่อเยียนกระดากปากที่จะพูดว่าเขาเป็นสามี แต่ถ้าไม่แนะนำแบบนั้น เธอก็จะดูเป็นผู้หญิงเจนจัดขึ้นมาทีเดียวเชียวล่ะ ที่ออกมาทานข้าวข้างนอกกับผู้ชายค่ำมืด เพราะไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน อ๋อ ยินดีครับ ถ้าอย่างนั้นรบกวนลูกค้ารอสักครู่ เถ้าแก่ยิ้มใจดี จัดอาหารขึ้นชื่อของร้านมาให้ทั้งสองคน 3 อย่าง ตามด้วยของหวานล้างปาก แต่หลี่เล่อเยียนสั่งเป็นถั่วเขียวต้มน้ำตาลเหมือนเดิม วันนี้เธอยังไม่ได้กินมันเลยนี่นา เมื่อกินอาหารเสร็จ หลี่เล่อเยียนแทบจะกระอักเลือดกับค่าอาหารที่แสนแพงนี้ กับข้าว3อย่าง ถั่วเขียวต้มน้ำตาล1ถ้วย ราคา5หยวนเชียวหรือ ขายอย่างนี้ไม่รวยให้มันรู้ไปสิ หลี่เล่อเยียนหมดอารมณ์ที่จะเดินชมเมือง จึงชวนหยางหมิงเฉิงกลับที่พัก คุณจะอาบน้ำก่อนไหมครับ ยางมิงเฉิง เอ่ยถามเมื่อพวกเขากลับมาถึงห้องพัก ก่อนออกจากห้องก็ยังดีๆอยู่เลย กลับเข้าห้องมาหน้าบูดอีกแล้ว คุณอาบก่อนเถอะค่ะ ฉันอาบน้ำนาน หลี่เล่อเยียนไม่ชอบให้ใครมารอเพื่อกดดัน เพราะฉะนั้นแล้วที่ค่ายเธอจึงเป็นคนอาบน้ำคนสุดท้ายเสมอ ก็ได้ครับ ยางมิงเฉิง คว้ากระเป๋าของเขาแล้วเดินตรงไปยังห้องน้ำ รอเดี๋ยวค่ะ หลี่เล่อเยียนรีบทำทีเป็นเปิดกระเป๋า แต่จริงๆแล้วเธอแอบหยิบสบู่ ยาสีฟัน กับแปรงสีฟันออกมาจากในมิติให้กับเขาแทน นี่ค่ะ เล่อเยียนยื่นของพวกนั้นให้กับเขา ผมไม่จำเป็นต้องใช้มันหรอกครับ คุณเก็บไว้ใช้เองเถอะ ยางมิงเฉิงส่ายหน้าปฏิเสธ ฉันมีของฉันอยู่แล้ว ส่วนพวกนี้ให้คุณ แล้วต่อไปนี้คุณต้องใช้มันทุกวัน เพราะฉันไม่ชอบคนสกปรก หลี่เล่อเยียนร่ายยาวออกไป ยางมิงเฉิงพยักหน้าเข้าใจ พร้อมทั้งหยิบของใช้ในมือออกมา แม้เขาจะสงสัยว่าเธอได้ของพวกนี้มาจากไหน แต่คิดว่าถามไปก็คงไม่ได้คำตอบอยู่ดี เลยนิ่งไว้ดีกว่า รอสักพัก ยางมิงเฉิงก็ออกมา ในชุดที่พันผ้าเช็ดตัวผืนเดียวไว้ที่เอว โชว์ซิกแพคชวนให้เลือดกำเดาไหล หยาดน้ำเกาะตำตัว ตามลายหน้าท้อง ทำไมถึงยั่วกันได้ขนาดนี้ เดิมทีเขาเป็นคนที่ขาวมากแน่ๆ เพราะผิวข้างในนอกจากแขนแล้ว ทุกส่วนในร่างกายนั้นขาวมาก โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว แพ้อะไรแบบนี้มาก ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะคะ หลี่เล่อเยียนถามออกไป แต่ตาเธอกลับมองไปทางอื่น หน้าเธอคงแดงเป็นมะเขือเทศแน่ๆ ผมลืมหยิบเข้าไปด้วยนะครับ ทันทีที่เขาหยิบของใช้จากเธอ เขาก็ลืมหยิบกระเป๋าเข้าไปด้วย โชคดีที่ในห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัวของทางโรงแรมเตรียมไว้ให้ ดึกป่านนี้ยังจะสระผมอีกหรือคะ เชื่อเขาเลย แต่จะว่าไปเขาก็ไม่มีผมนี่นา คุณบอกไม่ชอบคนสกปรก ผู้หญิงเป็นเพศที่เข้าใจยากที่สุดแล้วในโลกนี้ โดยเฉพาะผู้หญิงตรงหน้าของเขา เวลาเธอเขินก็น่ารักดีเหมือนกัน ดูไม่มีพิษมีภัยดี ใช่ค่ะ ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ว่าแล้ว เธอก็ลุกขึ้นจากเตียง ไม่ลืมหยิบกระเป๋าของตัวเอง แล้วเข้าห้องน้ำไป ให้ตายเถอะ นี่เขาจงใจอ่อยเธอชัดๆ ไม่นะไม่ ต้องไม่หวั่นไหวกับอีกแค่ซิกแพคแน่นๆ กล้ามโตๆ หน้าอกแน่นๆ หัวนมชมพู หยุดหยุด หลี่เล่อเยียนได้แต่ส่ายหูให้กับความคิดลามกนี้ เธอใช้เวลาในห้องน้ำนานพอสมควร เพราะกว่าที่เธอจะทาครีมบำรุงผิวหน้า ผิวตัว ยิ่งตรงหน้าท้องยิ่งต้องบำรุงนานเป็นพิเศษ เธอไม่มีทางทำร้ายตัวเองเด็ดขาด จะต้องคงสภาพผิวพรรณลูกรักของสวรรค์นี้ให้ได้นานที่สุด เมื่อออกจากห้องน้ำก็พบว่าหยางมิงเฉิงนั้นนั่งหลับพิงพนักของเตียง นอนรอเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยว่าจะต้องนอนเตียงเดียวกับเขา ทำยังไงดี แต่มาคิดดูอีกที เขาคงไม่ข่มขืนคนท้องหรอกมั้ง จะว่าไปการที่เธอท้องก็มีข้อดีเหมือนกันนะ เพราะเธอจะได้เลิกกังวลเรื่องนั้นไปอีก9 เดือน หลังจากนั้นค่อยคิดหาวิธีอีกทีแล้วกัน ทำไมยังไม่นอนล่ะคะ เธอรู้อยู่แล้วล่ะว่าเขารอเธอนานจนเผลอหลับไป แต่ใครจะยอมรับความผิดนี้กันล่ะ ผมรอคุณน่ะ จากนั้นเขาก็เดินไปดับตะเกียง เหลือไฟตรงหัวเตียงเท่านั้น ยางมิงเฉิงกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับชุดนอนที่เธอใส่ เพราะคิดว่าเธอจะใส่ชุดนอนบางๆที่เคยเห็นเมื่อครั้งก่อน หากเป็นเช่นนั้นเขาจะทำตัวอย่างไรดีไม่ให้เธอตื่นตัว แต่แล้วก็แอบเสียดาย เธอใส่ชุดนอนธรรมดาไม่ใช่ชุดนอนชุดนั้น นอนเถอะค่ะ คุณช่วยนอนห่างๆฉันหน่อยนะคะ พอดีฉันขี้ร้อน หลี่เล่อเยียน นอนตัวเกรง ออกตัวแรงไว้ก่อนจะได้ปลอดภัย แต่ยางมิงเฉิงถือว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษมาก เขาไม่ทำตัวรุ่มร่ามกับเธอเลย นอนนิ่ง ชิดขอบเตียงอย่างว่าง่าย มีแต่เธอซะอีก ที่ตอนนี้นอนไม่หลับพลิกไปพลิกมา หรือจริงๆแล้ว เขาก็เป็นพวกตายด้านทั้งความรู้สึกไปแล้ว จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น หลังจากที่นับแกะไปตัวที่ 1,000 หลี่เล่อเยียนก็หลับไปโดยไม่รู้ตัวเลยว่า สามีที่เธอคิดว่าเขาตายด้านทางความรู้สึก แอบหอมไปที่หน้าผากกับท้องของเธออย่างแผ่วเบา หลี่เล่อเยียนไม่เคยนอนกับใครมาก่อน จึงลืมไปว่ามีคนนอนข้างๆ เธอทึกทักเอาเองว่าหมอนข้างวันนี้ทำไมมันถึงแข็งจัง แต่รู้สึกอบอุ่นมาก จนแทบไม่อยากจะคลายจากอ้อมกอดไปไหนสบายจริงๆ ตื่นได้แล้วครับ เราต้องไปให้ทันรถไฟเที่ยวแรกนะ ยางมิงเฉิงที่นอนนิ่งเป็นหมอนข้างให้เธอกอด สะกิดบอกหลี่เล่อเยียนเบาๆ เขาตื่นนานแล้ว แต่ไม่อยากปลุกคุณแม่หมาดๆให้ตื่น อยากให้เธอได้พักผ่อนเยอะๆ อุ่นจัง หลี่เล่อเยียน พอได้นอนที่นอนที่ค่อนข้างนุ่ม จึงเผลอคิดว่าตัวเองอยู่โลกเดิมของเธอ ถ้าอย่างนั้นนอนต่ออีกหน่อยก็ได้ครับ เลื่อนไปเที่ยวถัดไป คงไม่ช้ามากไปหรอกมั้ง เฮ้ย หลี่เล่อเยียน คุ้นเสียงของเขา พอตั้งสติฟังดีๆ จึงรู้ว่าเป็นหยางหมิงเฉิง แย่จริงๆเลย นี่เธอเบลออะไรขนาดนี้เนี่ย คิดว่าตัวเองอยู่ในห้องพักของตัวเองไปแล้วซะอีก ขอโทษนะคะ คือฉันไม่ชินนะคะ เธอรีบลุกออกจากตัวเขา พร้อมทั้งเกาแก้มแก้เก้อ อายก็อาย ตื่นมานอนกอดผู้ชายแน่นเชียว ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตาเถอะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปหาอะไรมาให้กินรองท้องก่อน ยางมิงเฉิง ลุกขึ้นตามเธอมาติดๆ กี่โมงแล้วคะ หลี่เล่อเยียน นอนตื่นสายในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา การเดินทางครั้งนี้ เธอเหนื่อยล้ามากจริงๆ น่าจะ6 โมงเช้าแล้วล่ะครับ ยางมิงเฉิง มองออกไปยังนอกห้อง ตายจริง อย่างนั้นเราก็ไม่ทันรถไฟเที่ยวแรกนะสิคะ เธอหงุดหงิดกับความไม่เอาไหนของตัวเองแทนที่จะรีบตื่น เอาไว้ไปรอบ8:30ก็ได้ครับ คุณอาบน้ำเถอะเดี๋ยวผมมา ยางมิงเฉิงบอกให้เธอไปเตรียมตัว ส่วนเขานั้นตั้งใจจะไปหาของกินมาให้ภรรยา เดี๋ยวค่ะ นี่เงิน คุณเก็บเอาไว้ก่อนเถอะค่ะ เธอยื่นถุงเงินที่เขาให้เธอมากลับคืนไป เขารับมันมาแล้วออกจากห้องไป ถึงบ้านที่ปักกิ่ง ค่อยให้เธอจัดการแล้วกัน ยางมิงเฉิงออกไปซื้อโจ๊กข้าว พร้อมทั้งน้ำเต้าหู้ซาลาเปา อาหารง่ายๆที่มีขายในตอนเช้า และไม่ลืมที่จะบอกคนขาย ให้ใส่น้ำตาลลงไปในน้ำเต้าหู้ แทนถั่วเขียวต้มน้ำตาล เพราะเขาไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อมันได้จากที่ไหน หวังว่าจะแทนกันได้บ้าง หลี่เล่อเยียน รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างไม่อิดออด เธอช้าเพราะตื่นสายแล้ว จะมาช้าเพราะแต่งตัวไม่ได้ โชคดีที่ร่างนี้เกิดมาสวยมากจริงๆ ไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรมากมาย เพียงแค่เขียนคิ้วตามโครงเดิม ทาแป้ง แล้วก็ทาลิปกลอสเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับปาก เพียงเท่านี้ก็ดูดีมากขึ้นแล้ว และยางมิงเฉิงเองก็เข้ามาในห้องพอดี คุณกินได้เลยนะครับ ผมขออาบน้ำก่อน เขาคิดว่าเธอแค่จะล้างหน้าล้างตา แต่พอสังเกตดีๆ ตัวเธออาบน้ำด้วย เขาเลยต้องอาบน้ำตามเธอไปด้วย เพราะเธอชอบคนสะอาด ค่ะ เลอเหยียนรีบกินอาหารที่เขาซื้อมา เพราะตัวเองกินช้าต้องรีบกิน แต่ก็ต้องแปลกใจกับน้ำเต้าหู้ที่มันมีรสหวานต่างจากร้านก่อนๆที่เธอเคยกิน เพราะน้ำตาลราคาแพง พวกเขาจึงไม่ค่อยใส่กันเท่าไรนัก เมื่อหยางมิงเฉิงอาบน้ำเสร็จ วันนี้เขาออกมาในสภาพที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้โชว์หน้าท้องเหมือนเมื่อคืน น้ำเต้าหู้ที่นี่อร่อยดีนะคะ หวานมากเลย หลี่เล่อเยียนเอ่ยชมอาหารที่เขาซื้อมา ผมบอกให้เขาใส่น้ำตาลให้คุณแทนถั่วเขียวต้มน้ำตาลน่ะ คุณพระ นี่เขาใส่ใจเธอขนาดนี้เลยหรือ ยังพอมีเวลา ก่อนที่คุณจะขึ้นรถไฟ คุณอยากเดินเล่นที่ไหนก่อนไหมครับ ยางมิงเฉิงที่กินอาหารต่อจากเธอจนหมด ก็ถามขึ้นเมื่อกินเสร็จแล้ว เดินย่อยหน่อยก็ดีค่ะ เธออยากจะหาของสะสมเผื่ออนาคตสำหรับลูกหลาน ของมีค่าสีทองสีเขียวสำหรับยุคนี้น้ำตาลยังมีราคาแพงกว่าเป็นไหนๆ ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะครับ เช้าเช้าอากาศดีทีเดียว ยุคนี้ตัดเรื่องของมลภาวะหรือแม้กระทั่ง PM 2.5 ไปได้เลย เรียกได้ว่าสดชื่นมาก เมื่อคืนกุญแจให้กับพนักงาน ยางมิงเฉิงเดินนำเธอไปยังถนนที่มีของขายประปราย แต่ถือว่าเยอะพอสมควรถ้าเทียบกับเมืองที่เธอเพิ่งจากมา หลี่เล่อเยียนเดินดูชีวิตของประชาชนไปเรื่อยๆ เธอไม่ได้มีของที่อยากจะได้เป็นพิเศษ เพราะของส่วนใหญ่ต้องใช้คูปอง ซึ่งเธอไม่มี จริงสิคะ คุณพอจะหาคูปองอุตสาหกรรมให้ฉันได้ไหมคะ หลี่เล่อเยียนชวนคุย ระหว่างทางจะได้ไม่เงียบจนเกินไป คุณจะเอาไปทำอะไรครับ สงสัยที่ทำไมจู่ๆเธอก็ถามถึงคูปอง ฉันอยากได้จักรยานนะคะ หลี่เล่อเยียนตอบเขาแบบไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ มันราคาแพงมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเดือนและเงินพิเศษสำหรับการออกรอบภารกิจต่างๆ เงินเดือนเขาตอนนี้เดือนละ 80 หยวน ซึ่งมันเพิ่งจะถูกปรับเมื่อตอนที่เขาได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อไม่นานนี้เอง แต่ถ้าจะซื้อจักรยานที่มีราคาสูงถึง 300 หยวน เขาคิดว่ามันสิ้นเปลืองเกินไป ยางมิงเฉิงพอจะมีเงินเก็บจากการเป็นทหารอยู่บ้าง เพราะเขาไม่ได้ส่งให้กับบ้านของน้าชายที่เลี้ยงเขามาจนหมด ส่งเงินให้กับทางบ้านเดือนละ 20 หยวน ส่งให้มากหน่อย เพราะยังมีน้องๆอาศัยอยู่ด้วย ส่วนบ้านน้าชายที่ปักกิ่ง เขาให้เดือนละ 10 หยวน ยางมิงเฉิงเข้าร่วมกองทัพตั้งแต่อายุ 17 ปี ในตอนนั้นเบี้ยเลี้ยงได้เดือนละ 35 หยวน จนตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 6 ปีแล้ว ถ้าเขาจำไม่ผิด น่าจะมีเก็บราวๆ 1,000 หยวน การออกปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้งได้ค่าตอบแทนเยอะพอสมควร ยิ่งตำแหน่งสูง ค่าตอบแทนก็สูงตามไปด้วย เพราะแต่ละครั้งที่ไปหมายถึงชีวิตเขาที่จะต้องรักษาเอาไว้ให้ได้ด้วย มันราคาเท่าไหร่กันหรือคะ เธอได้ยินแต่คนอื่นพูดว่าราคาแพง แต่ไม่รู้ราคาจริงสักที เพราะถ้าใครอยากจะได้ต้องสั่งจองกับทางการเท่านั้น น่าจะ300 หยวนครับ ผมไม่แน่ใจ ก็แพงจริงๆนั่นแหละ ถ้าอยู่ชนบทยังไงเธอก็ยืนยันที่จะซื้อมันแน่นอน แต่ตอนนี้ไปปักกิ่งคงต้องดูอีกทีว่ายังจำเป็นต้องใช้มันอยู่ไหม ก็แพงจริงๆนั่นแหละค่ะ หลี่เล่อเยียนหันมาพูดกับเขาด้วยสีหน้าเจือนๆ คุณอยากได้อะไรไหมครับ ยางมิงเฉิงถามออกไป เพราะเดินมาสักพักแล้ว แต่ไม่เห็นว่าเธอจะสนใจอะไรเลย ไม่ค่ะ แค่อยากเดินดูของบางอย่าง ของบางอย่างที่เธอหมายถึง ใช่ว่าจะวางขายได้ง่ายๆ ถ้าโดนจับได้อาจจะถูกไปนอนสำนึกผิดในคุกอีกหลายเดือน เรากลับไปที่สถานีรถไฟกันเถอะค่ะ เดี๋ยวจะตกอีกเที่ยว หลี่เล่อเยียนคิดว่าคงหาไม่เจอหรอก ถ้าผู้ชายคนนี้ยังเดินตามหลังเธออยู่แบบนี้ เอาไว้ค่อยหาโอกาสออกไปสำรวจคนเดียวดีกว่า